สวัสดีครับ มาพบกับ Toyota Vios 1.5 E เกียร์ Auto ปี 2013 นะ minor change คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ 228,000 บาทครับ ลูกค้าเครดิตดีก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ฟรีเงินดาวน์ครับผ่อนอยู่ประมาณ 4,700 ประมาณ 4,700 ครับ 7 ปี รถสวยบ้างเดิมนะครับ ไม่มีชนนะ แม็กแต่งขอบ 15 นะครับหล่อๆเลย ตัวรถเป็นสีเทานะ ภายในก็เป็นเบาะผ้าครับ แอร์แบ็คคู่นะ วิทยุเดิมโรงงานนะครับ ภายในก็สวยๆเลยครับ เบาะสภาพสวยนะฮะ ไมล์กริบ เลขไมล์อยู่ที่ 130,000 กิโลเมตรนะครับ ภายในสะอาดสะอ้านนะเรียบร้อยครับ สนใจดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันนะครับ เส้นกาญจนาภิเษก กรุงเทพครับ ห้องเครื่องก็เดิมๆนะน็อตไม่มีขยับนะครับ มีการันตีหลังการขายนะครับ สนใจโทร 061 443 28